กับเมนูหมึกไข่ไข่ปลาไข่แดงเค็มนะคะข้าวโพดไหลบัวจ้า สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านจ้า อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะคะ กับยำหมึกไข่ไข่แดงเค็มไข่ปลาเซียวนะคะ
เมนูแรกเลยนะครับ
หมึกไข่ไข่ปลาแล้วก็ไข่แดงเค็มค่ะ
หมึกไข่ไข่ปลานะครับ
ปลาร้าได้เนาะเมนูนี้นะ นี้ใส่ไหลบัวกับข้าวโพดนะคะ นี่เป็นข้าวโพดไหลบัวนะคะ
นี่มันทำอะไรวะเนี่ย อะไรนะเรียกอะไร อะไรวะ ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียวแต่เลือกไข่เอาเลย ได้ด้วย ได้โอนดิฟ
อันนี้หมึกไข่ไข่ปลานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เพิ่มไข่แดงเค็ม กับเมนูหมึกไข่ไข่ปลาไข่แดงเค็มนะคะข้าวโพดไหลบัวจ้า เมนูต่อไปนะคะ ปลาม้าตัวใหญ่มาก กรรไกรจะหักไหมเนาะ <laughs> ปัญหาใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วไงแต่อันนี้ดีสุดใหญ่กว่านี้ก็ตัดไม่ดี มันไม่คม โอ้ วันนี้กุ้งขออนุญาตตัดครึ่งเนาะตัวใหญ่ เดี๋ยวจะไม่กล้าทาน <laughs> เพราะมันเป็นกุ้งสดด้วย นี่เลยค่ะ วันนี้กุ้งก็ตัวใหญ่ เผ็ดน้อย ไม่ลานะจ๊ะ ไม่ลานะ ลาได้อ่ะ
ได้
และได้หนึ่ง
แม่ใส่เยอะลูกค้าก็ไม่รู้หรอกเพราะแม่ปรุงอร่อย คุยนิดนึง <laughs> คุยนิดนึง แต่พี่หนึ่งจะปรุงออกแบบ3รสเนี่ยเหมือนตำไทยอ่ะมันก็จะออกแบบกลิ่นปลาร้าแต่ว่าไม่ได้คุ้งไง มันทำให้ลูกค้าทานง่ายขึ้นทั้ง3ชุดเลยไหมคะ ไม่เอาข้าวโพด ม่วง
ไข่เค็มหนูไม่เอาปลาร้าดีกว่าเดี๋ยวแม่
ได้ ให้เด็กเหรอ ใครกินอ่ะ อ๋อเดี๋ยวแม่ตกใจ
ไม่ใช่เหงื่อไม่เหงื่อจะหยดละ
ฮะ
เหงื่อจะหยดละ
ต้องถอยห่างไว้ก่อน
หนูเอากระดาษมาซับหน้าแม่หน่อยเดี๋ยว
ค่ะพ่อ
กระดาษทิชชู่มาซับหน้าแม่หน่อย
อยู่ข้างล่าง ง่าย
ซับที่หน้าแม่ แม่ก้มซับหน้าหน่อย เร็วๆซับหน้าซับหน้าลูก
นะ
เดี๋ยวเหงื่อมันหยดลูก
<laughs> เก็บทิ้งเลยลูกที่หล่นนะ อันนี้ได้กุ้งสดกับปูม้าแล้ว แต่ปูม้าใหญ่จริง <laughs> ใหญ่จริง ใหญ่จริงพูด ตัดทิ้งก่อน มันกินไม่ได้มันเป็นมันแข็ง นี่ค่ะปูม้าแซลมอนนะคะกุ้งสดข้าวโพดไหลเอ้ยมะม่วงไหลบัวจ้า แล้วมาเจอเมนูต่อไปกันเลยค่ะ ก็ เมนูต่อไปนะคะเมนูหมึกไข่แซลมอนแล้วก็ไข่ปลาเซียว หมึกไข่ไข่ปลา ปลาร้าไหม
หนู ปิดไฟพ่อหน่อยดิ ไปช่วงมาแล้ว
ก็เอาอะไรนะ ผลไม้รวมใส่อะไร
ผลไม้รวมมาใส่กับไข่ปูกุ้งสุกเนี้ยค่ะอร่อย ถ้าเป็นผลไม้รวมนะคะ
โอ้โหไฟสวยขึ้นมาทันทีเลย
<laughs> รู้สึกหน้าดูผ่องขึ้น <laughs> รู้สึกมืดมานาน
โทรศัพท์ไม่ได้เป็นไรนะครับ เปิดไฟเฉย <laughs> เฮ้ยทำไมแสงโทรศัพท์เปลี่ยนไปนะ
ไข่โบราณ
อันไหนที่ให้พี่หนึ่งแยกน้ำบอกให้ละเอียดนะคะพี่หนึ่งจะได้แยกแบบให้เลยแบบสำหรับไว้แช่เย็นได้เลย
เดี๋ยวต่อไปแยกหมดเลยครับอันนี้ทานอันเดียว
จะโอเค
อันนี้เอานะครับแล้วก็
เจ๊หนึ่งครับเห็นถามกันเข้ามาเยอะหรือว่าเจ๊หนึ่งเมื่อไหร่จะเปิดรับออเดอร์ครับ
ใกล้ๆแล้วนะคะข่าวดี อาจจะมีข่าวดีนะคะเดี๋ยวจะแจ้งภายในอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับการเปิดออเดอร์นะคะกับหิ้วยำรอบครั้งที่13ใช่ไหม10 11 12 13เราหิ้วรอบที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้ว
หนูกินอะไรอ่ะ
ถ้า FC จำได้ช่วยบอกข้างล่างหน่อยนะครับ แม่ค้าจำไม่ได้
<laughs> น่าจะ 11รอบที่แล้วรอบ11หรือเปล่ารอบนี้น่าจะรอบที่ 12
ช่วยเม้นให้ด้วยนะครับแม่ค้าจำไม่ได้
นี่เลยค่ะยังไม่จบนะคะ
โอ้โห
กินเลยเหรอครับกินเลยแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
กินก่อนไหมกินก่อนไหม
พี่บอกไม่ไหวแล้ว
<laughs> กินก่อนไหม เดี๋ยวพี่หนึ่งทำไปเรื่อยๆ
เหมือนอะไรนะโอมากาเสะใช่ไหมทำไปทานไป
ให้หนูชิมก่อน
<laughs> ได้ค่ะ
ได้
จ้าอันนี้หมึกไข่นะคะไข่ปลาแซลมอนนะคะ นี่เลย
อ่า
เรามาดูเมนูต่อไปเลยนะคะ ไม่เอาลูก นี่เป็นปูม้าพิเศษไข่แน่นมากพยายามดึงอย่าไข่ติด <laughs> พี่นุชลูก
จ้า
นี่ไข่ฉ่ำๆเลยนะคะนี่ เนื้อแน่นใส่กิ๊ก สดจากทะเลอ่าวประจวบ
<laughs>
<laughs> เผ็ดกลางนะจ๊ะ
เอาแซ่บ
ก็ไม่เกรงใจสักทีแหละ ไม่แซ่บมันไม่ถึงสำหรับหนูนะ มันเหมือนกินต้มจืดใช่ไหม อันนี้เรากินต้มยำมันต้องเส้นข้น ฉายายำเจ๊ยำต้มยำนะ
กินตั้งแต่อยู่ตรงนู้นยันอยู่ตรงนี้
FC ตั้งให้ว่าเป็นน้ำต้มยำ
วันนี้เขากินมานานแล้วใช่ไหมครับ
กินตั้งแต่อยู่หน้าตรงเซเว่นนู้น
โอ้ โหเขาเรียกรุ่นดึกดำบรรพ์ตั้งแต่เรายังไม่มี
อ๋อตรง
YouTube อ่ะ
กินตั้งแต่แฟนหนูอยู่จนแฟนหนูหายไป
อ๋อ
เปล่าไปทำงานที่อื่นไป
เปล่า
อ๋อ
ทำงาน
ย้ายไปช่วย
นึกว่า
ที่อื่น
วันนี้คนไม่มากินร้าน
ราชการ
ย้ายเขาย้ายไปทำงานที่อื่น
เจ๊หนึ่งแน่เลย
ปกติเขาจะพากันมาซื้อ2 คนแหละไม่งั้นเขาก็มาซื้อให้ ปูมาเมื่อก่อนกินตั้งแต่ชุดละ100เนาะ <laughs> ตัวเล็กๆชุดละ100จนเจ๊ใช้ปูแบบว่า big size อะ มะม่วงไม่ต้องเยอะเน้นข้าวโพดกับไหลบัว มะม่วงเนี่ยไปแบบกรุบกริบ250ลูก ตาม step เดิมแหละเพิ่มแค่100เดียว
ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้เลยนะครับ
นี่เลย ปูม้าฉ่ำๆนะคะ โคตรยำปูม้านะคะพิเศษ
จ้า
จ้าโอเคจ้า
สำหรับวันนี้ผมและเจ๊หนึ่งต้องขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ต้องปิดฝาด้วยลูก แล้วก็